ข่ามีตะไคร้ใบมะกรูดมาส่งรับไหม โอ้พอดีเลยนะวันนี้ยอดสั่งมากซะด้วยนะของไม่พออยู่
กลุ่มทำพริกแกงเผ็ด กลุ่มอาชีพสตรีจากบ้านงิ้ว หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านขาม อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ที่สร้างอาชีพ สร้างรายได้เสริมให้กับสตรีในหมู่บ้าน อีกทั้งยังสร้างกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุที่ว่างงาน ให้มีกิจกรรมทำในแต่ละวันอีกด้วย ในทุกๆวัน เริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายของวัน หลังจากที่สมาชิกกลุ่มเสร็จภารกิจจากการทำไร่ทำนาในแต่ละวันของตนเองแล้ว ทุกคนก็จะมารวมกลุ่มกันเพื่อจัดเตรียมทำพริกแกงเผ็ดส่งออกจำหน่าย โดยใช้พื้นที่บ้านของนางบุญจันทร์บุญมา ประธานกลุ่ม เป็นที่ตั้งดำเนินการกลุ่ม ซึ่งกลุ่มทำพริกแกงเผ็ดมีสมาชิกรวมกันทั้งสิ้น 7 คน ซึ่งแต่ละคนก็จะร่วมกันทำพริกแกงเผ็ดให้เสร็จตามออเดอร์ในแต่ละวัน โดยช่องทางการจำหน่ายของกลุ่มคือ คนในหมู่บ้านที่จะมาซื้อพริกแกงเผ็ดกันถึงที่ รวมถึงแม่ค้าขายปลีกที่ตลาดเทศบาลจัตุรัส ที่จะมาสั่งพริกแกงเผ็ดเพื่อนำไปขายต่อในทุกวันอีกด้วย กลุ่มทำพริกแกงเผ็ด ได้ขอรับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประเภทเงินทุนหมุนเวียนได้อย่างไร มาฟังจากประธานกลุ่มกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญจันทร์บุญมาค่ะ เป็นประธานกลุ่มพริกแกงเผ็ดของบ้านงิ้วค่ะ ปกติก็ชอบทำอยู่แล้วเวลาว่างเมื่อก่อนก็ทำพริกแกง ไปแจกคนนู้นคนนี้ที่เขา อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง เรามีวัตถุดิบในพื้นที่ เราก็เลยคิดกันในส่วนนี้นะคะว่า เราจะมารวมกันทำพริกแกงเผ็ดดิฉันได้มีโอกาสไปประชุมระดับตำบล เราก็เลยมาปรึกษากลุ่มว่าเราจะทำยังไงถึงจะมีเงินทุน ก็เลย ได้มาปรึกษากับสมาชิกว่า เราจะ ไปของบประมาณกู้เงินจากทางกลุ่มพัฒนาสตรี ซึ่งทางกลุ่มก็เห็นด้วย เพราะว่า เราจะได้มีทุนในการซื้อวัตถุดิบจากของเกษตรกรที่ปลูกเอาไว้เพื่อจะได้ เพิ่มรายได้ให้แก่ทางชาวบ้าน ในการ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้เช่นหอมกระเทียมขิงข่าตะไคร้อะไรที่มีอยู่เขาจะได้มีที่ขาย
หลังจากที่ผ่านการพิจารณาอนุมัติโครงการจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดชัยภูมิ ในวงเงิน 76,870 บาท กลุ่มทำพริกแกงเผ็ดก็ได้นำเงินมาซื้อวัตถุดิบจากชาวบ้านในพื้นที่ พร้อมทั้งดำเนินการผลิตพริกแกงเผ็ดออกจำหน่ายในปริมาณที่มากขึ้น ทำให้การจำหน่ายพริกแกงเผ็ดของกลุ่มสามารถทำรายได้คิดเป็นกำไรต่อวันประมาณ 2,000 บาท เฉลี่ยเดือนละ 60,000 บาท จากเดิมที่เคยใช้ครกตำจึงได้เปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องบดแทน เพื่อให้การผลิตรวดเร็วยิ่งขึ้น ในส่วนของการบริหารจัดการของกลุ่ม ได้มีการแบ่งปันผลกำไรจากการจำหน่ายพริกแกงเผ็ดให้กับสมาชิกร้อยละ 10 ต่อคน ส่วนที่เหลือก็ได้นำเข้ากองกลางของกลุ่ม เพื่อใช้เป็นทุนสำหรับการต่อยอดอาชีพกลุ่มต่อไป นอกจากนี้ทางกลุ่มยังได้มีการจัดเก็บเงินจากสมาชิกวันละ 20 บาท เพื่อเก็บไว้สำหรับชำระหนี้คืนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอีกด้วย
ทาง กลุ่มก็มีเงินที่จะ จับจ่ายใช้สอยให้ลูกหลานไปโรงเรียนใช้จ่ายในจำเป็น พริกแกงเผ็ดของเราถึง จะ ราคาไม่สูง แต่เราก็ขายได้ทุกวัน
กลุ่มทำพริกแกงเผ็ด นอกจากจะสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแล้ว ยังสามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้สมาชิก สามารถพึ่งตนเองได้อย่างมั่นคง และอย่างยั่งยืน
พริกแกงป้าเผ็ดถึงใจใส่อะไรก็อร่อยค่ะ